สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเป็นคลิปนะครับ คลิปนี้ผมจะมาล้างแค้นและแชร์เทคนิคนะครับในการลง DY โดย item เนี่ยสวมใส่ประมาณผมนะครับ สวมใส่ผมประมาณไหนก็ดูเอาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ DY มันลูบคมผมไว้ใน stream เมื่อคืนก่อนนะฮะก็เมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละนะครับ หลังจากแหวนวันเกิดผมหมดก็ damage มันขาดขาดตีบอสไม่ตายครับเหลือติ่งเดียว วันนี้ก็เลยจะมานะฮะแก้มือมันหน่อย ส่วนสำคัญในการลง DY นะครับ ก็อย่าลืมกดถั่วเติมพรีเมียมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียม item สำหรับ ใช้ใน dungeon นะครับ หลักๆเลยก็คือ ยาเกตครับ ยาเกตขาดไม่ได้นะครับ ยาเกตขาดไม่ได้ เพราะเราแทบจะไม่ได้แตะ combo เลยนะครับ แปลงร่างรัวๆนะฮะ ส่วนที่2นะครับ ก็คือยา GM นะครับ ยา GM เป็นอีกหนึ่งยาที่ควรจะกดครับ ถึง damage เหลือๆก็กดไว้ก็ดีนะ มันเป็นเรื่องของเวลาใน dungeon นะครับ ส่วนที่3นะครับ ก็คือส่วนของยาหลบนะครับ Evasion Potion ผมจะเตรียมไว้ทั้งหมด 3 แบบเลยนะครับ ก็คือแบบแรกเป็นยาหลบ Evasion 6,000 ครับ อันนี้เป็นยาหลบที่ได้จากการซื้อใน Forge Gem นะฮะ แล้วก็ยาหลบส่วนที่2นะครับ ก็คือยาหลบที่ได้จาก mission รายวันนะฮะ อันนี้ผมจะจริงๆแล้วจะกดเป็นหลักเลยแหละ เพราะว่ามันฟรีนะครับ แต่ถ้ายาตรงนี้บางคนไม่มีหรือกดใช้จนหมดไปแล้วนะครับ ก็จะให้ใช้ยาหลบในส่วนที่3นะครับ ก็เป็นยาหลบที่หาซื้อได้จาก Agent Shop นะครับ ในฝากขายนั่นแหละก็คือยาหลบเลเวล4ก็คือหลบ Evasion 9,000 นะครับ ตอนนี้เรามียาเกตนะครับ ยา GM ยาหลบแล้วจริงๆ 3 ส่วนนี้มันก็ควรจะเพียงพอแล้ว แต่ถ้าใครไม่มั่นใจใน damage ตัวเองนะครับ แล้วมียาอย่างอื่นเยอะๆ อย่างเช่น ยา Critical Strike นะครับ หรือยา Holy Water of Fighter อย่างเงี้ย ใครเล่นสายเวทนะครับ เป็นยาเสกก็ได้นะครับ กดเสริม damage เข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ทีนี้นะครับ ตัวละครผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งย้ายมาเล่นตัวเนี้ยได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก่อนทำคลิปนี้ ฉะนั้นของมันยังไม่เต็มที่นะครับ ยังขาดอยู่เลยนะครับ damage จะไม่ได้แรงมากนะฮะ ไม่ได้ลงสบายมากแต่ผมจะมาบอกเทคนิคว่าตรงไหนมันประหยัดเวลาได้นะครับ ตรงไหนมัน save เวลาได้ ตรงไหนที่บางทีคุณอาจจะของดีกว่าผม แต่ลงแล้วเวลามันไม่ดีทำให้ไป wave ที่ 8 ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมี trick อะไรตรงไหนบ้างนะครับ ที่ทำให้เรา ยืนหยัดได้ถึง8 wave นะครับ ไป นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับชแวบมาเอา buff ก่อนนะครับชแวบมาเอา buff ก่อนคือเวลาลง DY นะครับถ้าใคร damage ไม่ได้เหลือๆนะฮะก็พยายามเอา buff หน่อยนะครับซึ่ง buff สำคัญสำคัญใน DY เลยเนี่ยจริงๆก็ทุก buff นั่นแหละแต่ที่ขาดไม่ได้จริงนะครับ1เลยคือ buff กันกำปั้นนักธนูนะฮะเพราะมันเป็น buff ที่บวก Attack นะครับ2ครับ buff ปืนนะฮะที่ได้ Critical Damage นะครับคือควรจะมีอ่ะ2อย่างเนี้ยส่วนใครกลัวตายก็อาจจะต้องหาในส่วนของ buff เลือดนู buff เลือดวอลเลือดวิอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่เท่าที่เราจะหาได้แต่หลักๆผมบอกไว้เลยว่ากำปั้นนูกับ buff ปืนนะครับควรจะมี ไปนะครับ เราลุยกันเลยครับ คือผมมา warm รอแล้วนะฮะมา warm รอแล้ว โอเคนะครับ เข้ามาเนี่ยนะฮะก็ถ้าใครยังไม่ได้กดยาเจมมาถึงก็กดเลยก็ได้นะครับกดเลยก็ได้ นะฮะส่วนผมนะครับ กดรอไว้อยู่แล้วนะฮะส่วนที่2นะครับก็อย่าลืมนะฮะเรียก NPC ครับคือใครมีหยวนมีอะไรก็เรียกเลยนะฮะส่วนผมนะฮะเรียก RDO ครับ ตรงนี้แปลงร่างเลยนะครับแปลงแล้วตีแล้ว element เลยนะใครเล่นอาชีพอื่นก็พยายามกะเวลานะครับปรับประยุกต์ใช้เอาเองนะ อันนี้มันเป็น trick ของ Frost Blade นะครับเพราะว่า cooldown มันมาประมาณนี้ผมก็จะเริ่ม element เลยนะ ตรงนี้พอเราแปะโดนครบทุกตัวนะครับให้มาทางนี้เลยนะครับมาทางนี้ ไม่จำเป็นต้องตี หมาไฟให้ตายหมดนะครับ พอแปะครบทุกตัวให้มาหมาน้ำแข็งเลยนะ มาอย่างนี้เลยนะครับ ใครจะกดยาเสริม damage อะไรก็กดได้เลยอ่ะผมเนี่ยเดี๋ยวผมกดเลยนะครับอย่างเงี้ยผมกดเลยนะฮะเอาชัวร์ คือถ้าใครมียาเยอะก็กดได้ครับใครยาน้อยก็อาจจะไม่ต้องกดนะมันไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะฮะก็กดไป จบ wave แรกไม่ต้องรีแบทนะครับถ้าใครเหลือแบทประมาณผมเคลียร์ได้ประมาณผมไม่ต้องรีแบทนะครับอย่ารีนะครับเก็บไว้ใช้ wave ที่2ได้เลยนะครับเพราะ wave ที่2อ่ะเราต้องการ damage นะฮะไวๆหน่อยอะไรแบบนั้น ถ้าต้องการ damage เพิ่มอีกหน่อยนึงอ่ะเวลา2อสามารถกดเปลี่ยนแหวนได้นะครับคือเอาแหวน rate ออกใส่แหวนคีก็ได้ damage เพิ่มสำหรับคนที่ damage ขาดแต่ผมจะไม่ทำนะครับ จะไม่ทำในตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะดูวุ่นวายไปกันหมดเดี๋ยวเวลาคนมาดูตามแล้วมันดูวุ่นวายนะ ตรงนี้นะครับเดินปั้นปั้นมอนนิดนึงนะฮะก่อนจะดึงมอนมาทางนี้นะครับแล้วค่อยกด2อแล้วฟาดเลยครับเห็นไหม Element Frost Blade จะมาทันนะครับก็ฟาดกองนี้ไปเลยพยายามนะครับตีนะฮะให้เยอะที่สุดอย่าเอาแต่เดินนะครับตีให้เยอะเคลียร์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนี่ยเคลียร์ให้ได้เยอะอย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยนะครับเหลือประมาณนี้คุณจะเห็นเสาฟ้ามันเหลือประมาณ10กว่าเปอร์คุณก็เดินไปสกิดมอนเลยครับแล้วก็ดึงมาทางนี้ เห็นไหม เหตุผลที่ต้องไปสกิดมอนนะครับ หลายๆ ครั้งเวลาคุณลง DY Wave 2 คุณมักจะเจอมอน bug โง่ๆไม่ยอมเดินเข้ามาใช่ไหมอ่ะอันนี้แหละครับคือวิธีแก้ที่ทำให้มอนเนี่ยมันไม่ bug นะครับ คือมอนมันจะเดินเข้ามาลุมเราแน่ๆนะครับ นี่นะฮะเคลียร์เสร็จปุ๊บรีแบททิ้งนะครับรีแบททิ้งนะ พยายามอย่าปล่อยให้แบตหมดเองนะครับ เวลาจบ wave ไม่งั้น wave ต่อๆไปนะครับ แบตเราจะ delay แล้ว มันไม่ทันแปลงตีมอนในชุดแรกอะ่ะเออมันจะหน่วงหน่วงหน่อยพยายามอย่าลืมรีแบตนะครับ wave ที่3นะครับ ยืนตรงที่ผมยืนได้เลยนะครับ ใครที่เล่น Frost Blade หรือเล่น War น่าจะได้นะ เล่น War เล่นอะไรพวกนี้น่าจะได้หมดสายดาบส่วนสายเวทผมไม่มั่นใจนะครับ แต่สายเวทก็คงได้เหมือนกันนะ ก็ลองไปทำดูก่อนแล้วก็ไปประยุกต์ใช้เอานะครับ พยายามเติมเกจเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะครับ พอมอนเดินเข้าประมาณนี้ผมจะกดแปลงเลยนะ สังเกตตัวน้ำแข็งนะครับ ผมจะเดินไปทับตัวมันนะฮะ แล้วก็เดินปั้นมอนอยู่ตรงนี้นะครับ ปั้นไปก่อนนะ ยังไม่ต้องรีบตีนะครับ อย่ารีบตีนะ ปั้นมอนให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับ เห็นไหมมอนมันดึงเข้ามานะครับ ตีเลยฮะ ถ้าใครมือไวล็อกไอ้อ้วนไว้ครับ ล็อกไอ้อ้วนไว้แบบนี้เลยนะ แล้วคุณจะตี splash ไปโดนมันด้วยนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยเลือดมันอะแทบหมดหลอดนะครับ มันจะไม่ทันวิ่งไปแทะเสานะเห็นไหมมันจะไม่ทันวิ่งไปแทะเสานะครับ เลือดก็จะหมดหลอดแล้วเห็นไหมเนี่ยนะครับโชคดีคือมันตายเลยนะครับ ถ้าโชคไม่ดีหน่อยเลือดมันก็ประมาณครึ่งหลอดนะครับ ตรงนี้ผมก็จะ debuff ตัวนี้เพื่อรอให้หมามันเดินตามมา ทีนี้ก็ฟาดรัวๆเลยนะครับ ใครเล่น Frost Blade ก็ไม่ต้องไปกด stack สูตร bat 3มากนะครับ เวลาฟาร์มมอนเนี่ย เพราะว่า skill A ของ bat 3 Frost Blade มันค่อนข้างแคบนะครับ ให้ใช้ B รัวๆไปเลย wave นี้จบอะไม่ต้องรีแบตก็ได้นะครับเพราะแบตมันเหลือประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าใครเหลือแบตน้อยมากๆ จะรีก็ได้นะ ส่วนผมแบตมันเหลือประมาณนี้ damage ผมได้ประมาณนี้ก็จะไม่ต้องรีนะครับ เดี๋ยวเราจะ2อต่อบอสเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับในการฆ่าบอส คือจังหวะไหนที่ผมไม่ได้เน้นเร็วมาก ผมจะใช้ออร่าธรรมดานะครับ ผมจะไม่ใช้ออร่าธาตุตลอดเวลานะ เพราะว่ามันเปลืองนะครับ ผมจะใช้จังหวะที่ผมเน้นเท่านั้นนะ เวลาประมาณนี้ก็ถือว่ากำลังดีนะครับกำลังดีนะ บอสตายแล้ว re bat เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวไม่ทันใช้ใน wave ถัดไปนะเนี่ย re bat ก่อนแล้วค่อยตีกล่องก็ได้นะครับ มายืนรอประมาณตรงนี้ครับ เวลาผมบอกว่ายืนรอประมาณตรงนี้ตรงนี้เนี่ยถ้าใครกะยากอ่ะให้ดูลายที่พื้นนะครับ นึกออกไหมมองทะลุตัวละครไปหาลายที่พื้นครับเนี่ยลายมันจะมีลายเข้มๆอ่อนๆเข้มๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ดูนะฮะว่าผมยืนตรงอิฐประมาณบล็อกไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบาง wave อ่ะมันจะ fix จุดยืนนิดนึงนะครับเพื่อให้ลากได้ง่ายขึ้นบาง wave ก็ไม่เป็นไรอย่าง wave นี้จริงๆไม่เป็นไรนะครับจะยืนยังไงก็ได้แต่ว่า ผมจะพยายามยืนให้มันอยู่ระหว่างเสาสองเสาแล้วเยื้องมาทางข้างบนๆหน่อยๆนะฮะ เหลือ1นาที20วินะครับกดแปลงได้เลยครับเพราะมอนกำลังวิ่งเข้ามาแล้วนะเห็นไหม แต่ยังไม่ต้องรีบเข้าไปตีนะครับยืนรอแป๊บนึงอ่ะเนี่ยเริ่มตีเลยผมจะ stack สูตรด้าน3รอไว้นะครับ จังหวะที่มอนกำลังวิ่งเข้ามาอ่ะ ผมจะ stack สูตรทั้งหมด2ชั้นนะครับแล้วก็รอมอนเข้ามาครบเสร็จปุ๊บผมจะคลิกมอนตัวกลางตัวนี้และ element นะฮะ ฟาท่านแล้วตีเลยเห็นไหมเราจะได้สูตรแบท3มานะครับแล้วก็ตีได้ damage แน่นๆหน่อยตรงนี้นะแน่นๆเลย เราก็จะเคลียร์ตรงนี้ ชุดแรกได้ไวนะครับเห็นไหมชุดแรกไวนะครับชุดที่2มันก็เข้ามาเองพยายามอย่าเดินล่านะครับคือยืนตีแม่งตรงนี้นะครับ สำหรับ Frost Blade นะคือผมไม่รู้ว่ามี trick อื่นที่ดีกว่านี้ไหมแต่ผมลงแบบนี้แล้วมันได้ก็เอาตามนี้นะฮะ โอเคนะครับถ้าแบตเหลือประมาณนี้นะครับ50บวกวินะครับไม่ต้อง ปลดแบตทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะต่อออร่าเลยที่ wave ไฟ wave ไฟเนี่ยนะครับ ให้เรายืนประมาณตรงนี้อ่ะประมาณนี้คุณเห็นไหมอิฐสีอ่อนๆตรงนี้นะครับอ่อนๆตรงนี้ ยืนใต้อิฐตรงนั้นนะครับ wave นี้ผมก็ยังลากไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่เพราะวิธีนี้ผมเพิ่งได้มานะฮะเพิ่งได้มาจากแฟนผมเนี่ยแฟนผมบอกนะว่าเดินประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะฮะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ปกติผมลากอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูนะครับอาจจะมีผิดพลาดนิดๆหน่อยๆก็ ดูเอานะฮะว่าจะผิดพลาดยังไงได้บ้างนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืม2อนะครับตรงนี้ ตรงนี้ผมจะฟาดไว้ก่อนนะครับดึงมาตรงนี้ครับเดินมาตรงนี้นะอ้อมเสามานี่นะครับแล้วมาตีตัวนี้ตีตัวนี้เสร็จปุ๊บเดินมาทางนี้ครับดึงไอ้2ตัวนั้นมาเห็นไหม ไอ้2ตัวข้างบนนะครับมันจะมาเห็นไหม เนี่ยนะครับแล้วเราตีตรงนี้เลย ขยับนิดนึงนะฮะผมยืนผิดจุดไปหน่อยอ่ะเนี่ยแล้ว element ได้เลยนะครับเห็นไหม ไม่มั่วและทั่วถึงนะครับ มันจะไม่เสียเวลาลากมากเกินไปอ่ะผมว่า คือเมื่อก่อนผมมีวิธีลากอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ ผมดูแล้ววิธีนี้เขาน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดีกว่านะดีกว่านะครับดีกว่า อันนี้ผม เขาเรียกว่าอะไรขยับตัวเยอะไปนิดนึงนะฮะมอนมันจะเหลือเศษนิดนึงเห็นไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ คือถ้าใคร damage ขาดอ่ะ wave นี้ผมแนะนำนะถ้าเล่นแบบผมแล้ว damage มันรู้สึกว่ามันขาดนะครับลองกดเป็นออร่าธาตุดูนะ ยอมเสียนะครับ Inner Orb 1เม็ดนะครับเพื่อ ความเร็วในการตีมอนไวขึ้นนะครับ พอมา wave นี้นะฮะ wave เนี้ยเดี๋ยวมอนมันจะมาจากทุกทิศทุกทางเลยนะครับ3ทางตรงนี้ ให้สังเกตนะครับ ผมจะยืนประมาณตรงนี้นะฮะ กด แบทเลยนะครับ wave นี้คือยังไงอ่ะผมก็เคลียร์ไม่หมดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นผมจะพยายามตีมอนให้ได้มากที่สุดนะครับ กด2อไปเลยนะฮะ มาถึงนะครับ debuff ตัวเควินก่อนเลยครับ debuff เควินก่อนเลยนะฮะ แล้วคลิกหัวตัวเควินเสร็จแล้วเราก็เดินปั้นมอนนะครับแล้วก็ตีเลยอย่างนี้เห็นไหมฮะ พอเราตั้งท่าแบบนี้ได้ปุ๊บนะครับ คือคุณจะเก็บปีกแดงไว้ใช้ตอนนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้ปีกแดงกับบอสก็ได้แต่ผมจะเลือกใช้ตอนนี้แล้วกันนะครับ เพราะบอสยังไงก็ตีทันอยู่แล้วนะฮะ เห็นไหม คือผมคลิกหัวเควินไว้นะครับเราจะตีเควิน miss นะครับเพราะว่าตัวเจสันยังไม่ตายทีนี้เควินมัน miss ปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ปีกแดงได้เต็ม10วิเลย ผมจะไม่สนใจไอ้ค้างคาวเล็กนะครับ คือ damage เรายังไม่ได้พอขนาดที่จะขยับไปตีค้างคาวเล็กด้วยนะ ปล่อยไปเลยครับ wave นี้พยายามอยู่ให้จบก็พอแล้วก็เคลียร์มอนให้เยอะที่สุดแค่นั้นแหละนะครับไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดเยอะ ผมลอง test แล้วนะคือพยายามขยับอ่ะจะทำให้เราได้มอนน้อยลงนะครับแต่ถ้า damage เราถึงอ่ะคือหลับหูหลับตาตียังไงก็หมดครับไอ้ wave เนี้ย นะครับตรงนี้รีแบททิ้งไปเลยนะครับเหลือประมาณนี้รีทิ้งไปเลยนะ ปล่อยไปเลยนะครับเหลือแค่นั้นก็ช่างมันนะครับ อย่าลืมนะฮะอย่าลืมเติมเกจเรื่อยๆถ้านะครับจบ wave ที่6เหลือเวลา2นาทีครึ่งขึ้นไปนะครับ โอเคครับแล้วถ้าคุณไม่พลาดตรงบอสนะฮะมันจะอยู่ได้8 wave นะครับแต่8 wave เนี้ยต้องบอกว่าเป็น8 wave ที่อาจจะอยู่ไม่หมดเวลาแต่คุณได้ฆ่ามอน อย่างน้อย1กองแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ มาถึงนะครับผมจะ debuff ก่อนเลยนะครับก่อนกดแปลงร่างนะ ผมจะ2อทันทีนะครับ ออร่าสายฟ้าก็ได้เนี่ยผมเน้นอย่างเงี้ยใช่ไหมจริงๆใช้ออร่าธรรมดาก็ได้นะครับ ผมลอง test แล้วนะแต่ที่ผมจะเน้นให้ดูนะครับเผื่อใครที่ damage ขาดนะครับก็กดสายฟ้าไปเลย ตรงนี้นะครับผมจะ element แล้วก็กด Art of Curse ไปเลยนะครับ ยาหลบขวดแรกที่ผมจะกดนะครับคือยาหลบ 7,000 นะครับ คือถ้าใครมียาหลบ 9,000 จะกด 9,000 เลยก็ได้นะ เนี่ยผมจะลองตีไปก่อนผมจะลองดูก่อนครับว่าตัวละครมันยืนไหวไหมถ้าตัวละครเลือดต่ำกว่าครึ่งนะครับผมจะกดยาหลบ 7,000 ไว้ก่อนเลยนะ มันคือยาหลบฟรีนะครับส่วนใครที่ไม่มีนะฮะก็ใช้ยาหลบ 9,000 นะครับ ยาหลบ 9,000 อาจจะชัวร์แน่ๆนะครับว่าไม่ตายนะ ถ้าอย่าไปกดตอนเลือดติ่งๆนะครับพยายามกดแบบเผื่อๆหน่อยอ่ะเผื่อเหลือเผื่อขาดอ่ะเผื่อซวยไง เผื่อซวยโดนอ่ะอย่าไปกดตอนเลือดติ่งๆนะครับ นะครับเวลามันก็จะเหลือประมาณนี้ คือถ้าเราแรงกว่านี้อีกนิดนึงหรือคุณแรงกว่าผมอีกอะนะครับเวลามันจะเหลือเกิน1นาทีเนี่ยจะสบายหน่อยนะครับตรงนี้นะครับรีบตีกล่องนะฮะแล้วก็รีบจุกหนีนะครับเพราะว่าไฟที่พื้นอ่ะมันมี damage นะครับ มันมี damage นะ wave นี้นะครับ ดูวิธีการใช้ bat แล้วก็ออร่าดีๆนะครับ ว่าผมตีตัวไหนก่อนตัวไหนทีหลังแล้วผมยืนจุดไหนนะครับคือมันอธิบายยากนะมันอธิบายยากนะครับทำตามขั้นตอนผมแล้วกันหนึ่งนะฮะ บอสเกิดปุ๊บนะครับรีบ debuff นะฮะตัวนี้เลยนะตัวนี้เลยนะครับคน damage ประมาณผมจะตีตายไม่หมดนะฮะ เราจะต้องทำแบบที่ผมทำเท่านั้นนะครับ ผมจะเก็บ element ไว้ก่อนนะ หรือใคร damage ขาดๆจะ element เลยก็ได้นะครับ key คือนะครับมอนตัวนี้ต้องตายนะครับ มอนตัวนี้ต้องตายและตัว2ตัวที่เกิดคุณจะต้องตีโดนมาทั้งคู่ก่อนนะครับทีนี้พอมอนทางซ้ายมาให้ dash มาตรงนี้เลยครับ ไป pause ดูภาพเอานะว่าผม dash มาตรงไหนผมชี้เมาส์ยังไงนะครับแล้วก็ยืนรออยู่กับที่ครับติด stun ก็ไม่เป็นไรนะย้ำว่าติด stun ก็ไม่เป็นไรตอนนี้นะครับ ทีนี้พอมอนมันเข้าที่นะครับ จัดระเบียบสังคมเรียบร้อยให้คลิกหัวมอนตัวนี้นะครับผมคลิกตัวไหน คลิกตามตัวนั้นนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เรา element ได้เลยนะครับ ผมยืนยังไงขยับตรงไหนพยายามขยับตามนะครับเพราะว่าผมลองแล้วถ้าเปลี่ยนจุด นิดๆหน่อยๆอ่ะบางทีจะเคลียร์ไม่ได้นะครับก็พยายามทำตามนี้ ถ้ามันเข้า loop นี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเคลียร์ตัวปีกตรงนี้หมดแน่ๆนะครับจะเคลียร์ปีกตรงนี้หมดแน่ๆไอ้ตัว ไกลตัวนั้นนะครับมันจะตีเสาต้องปล่อยนะครับเพราะว่า damage เราไม่พอนะ damage เราไม่พอที่เราจะตีทั้งหมดอะนะฮะ ถ้าตัวปีกตายหมดนะครับมันคือการแบบเหมือนกับไงอะ โอเคแล้วอะไอ้สองตัวนี้จะตายไม่ตายจะหมดเวลาก่อนช่างแม่งนะครับแต่จริง2ตัวนี้จะ drop เศษชัวร์ๆนะครับฉะนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามเก็บมอนปีกอะให้หมดก็พอนะครับ ทีนี้ มาถึง wave ที่ 8 จะเห็นว่านะครับเวลามันเหลือประมาณนี้ 1 นาทีกว่าๆนะครับเดี๋ยวมันนับ cooldown ตรงนี้เวลาใน wave ก็จะเหลือไม่เต็ม 1 นาทีครึ่งแสดงว่า wave ที่ 8 เนี่ยเราอยู่ไม่จบเวลาแน่ๆนะครับถ้าคุณตีแรงประมาณผมหรือของประมาณผมเนี่ยคุณจะอยู่ไม่จบเวลาแน่ๆแต่อย่างน้อยเราไปเอาเศษสักหน่อยนึงครับเดี๋ยวผมจะพาไปตี คือมาแล้วมันต้องมาให้คุ้มนะครับ DY เนี่ย บางคนบอกว่าเหลือ1นาทีไม่ทันกดออกอย่าออกนะครับตีได้นะฮะ พอเริ่ม wave ปุ๊บนะครับกด2อเลยครับจะใช้ออร่าธาตุก็ได้หรือไม่ธาตุก็ได้ แต่ของผมไม่กดออร่าธาตุนะครับเริ่มแรกนะครับให้ debuff ไอ้ตัวขวานนะครับแล้วก็ debuff อิชิเมเดียนนะครับเสร็จแล้วนะครับเดินมาที่ตัวขวานนะฮะ คลิกมอนที่อยู่ข้างใต้มันนะครับแล้วตีเลยนะครับตีเลยอย่าไปเดินเยอะนะอย่าไปเดินเยอะนะครับตีได้ตีเลยนะ อย่างของผมนะครับจะเสริมด้วยลดเวลหมู่นะฮะเป็นลดเวลไฟนะครับแล้วก็กด element ตีแม่งไปเลยนะ ซวยหน่อยก็อาจจะโดน silence นะครับใครจะกดใช้ยาหลบ gem ก็ได้นะแต่อย่างผมก็คือไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนก็แค่นั้น คือผมมาลงหลักๆคือ wave ที่8เนี่ยผมต้องการเวลจากมันนะครับเวลมันเยอะเห็นไหม EP แม่ง 30-40 ล้านอ่ะ เราก็ตีนะครับเวลาเหลืออีกตั้ง30วิจะเห็นว่ามอนชุดแรกที่เราดึงมาเนี่ยมันตายเกือบหมดแล้วนะครับเราก็จะได้เศษจากมันอ่ะชุดหนึ่งนะฮะส่วนมอนชุดที่2อ่ะมันไม่ตายอยู่แล้วนะฮะมันไม่ตายอยู่แล้ว ตรง wave เนี้ยนะครับวินาทีที่27ใน wave เนี้ยนะครับในกองเนี้ยวินาทีที่27มันจะทำการ suppression เรานะครับไอตัว sup เราก็คือตัวถือขวานนะครับ ถ้าใครย้อนดูคลิปนะครับจะเห็นว่าผมกด buff ลูกแก้วนะครับตอนวินาทีที่27นะครับ เห็นไหมอันเนี้ย เราลงเนี่ยนะครับมันจะไม่พอเวลามันจะไม่พอ wave เห็นป่ะ แต่นะครับแต่ว่าเราอ่ะ จะตีหมด1ชุดซึ่งเราจะทำให้เราได้เศษอะนะครับบางครั้งอ่ะผมก็จะได้ประมาณ200เศษนิดๆบางครั้งก็จะ190กว่าๆนะครับอยู่ที่ว่า ก่อนที่เข้ามา wave เนี้ยเราได้เศษมาประมาณไหนนะฮะ กลับมาพูดตรงนี้อีกนิดนึง wave เนี้ยนะครับ ความจังไรของมันก็คืออย่างแรกอ่ะอาชิเมเดียนเนี่ยนะครับไอตัวปีกแดงเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยนะครับมัน silence เราได้ ตั้งแต่วินาทีแรกเลยที่มันเริ่มตีเรานะครับถ้าใครโดน silence บ่อยๆก็เหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะต้องยอมเสียยาหลบนะครับอาจจะยอมเสียยาหลบ ก็บริหารยาหลบดีๆนะครับว่าจะใช้ตรงบอสหรือใช้ตรงนี้อะไรแบบนั้นนะครับ ความเหี้ยอันแรกก็คืออันนั้นความเหี้ยอันที่2ครับมันมีโอกาสล้มนะฮะ ส่วนความเหี้ยอันที่3ครับก็คือวินาทีที่27ของนะครับของเวลาตรงนี้ เวลาตรงที่ผมชี้นะครับไม่ใช่เวลา dungeon นะครับเวลาตรง wave นะครับ เวลามันเหลือนาทีที่วิที่27นะครับ บอสนะครับไอตัวขวานใหญ่มันจะกระโดด suppression เรานะครับคือโชคดีมันก็จะติด Mystic Block ใช่ไหมแต่ถ้าโชคร้ายมันติด sup เนี่ยนะครับบางทีมอนกำลังจะตายแล้วเราโดน sup เนี่ยเวลาดันจะหมดเราอดเลยนะครับฉะนั้นวินาทีที่27เนี่ยนะครับ คือ เราสามารถนะครับกดลูกแก้วอ่ะนึกออกไหมกดลูกแก้ว ช่วยนะครับ หรือกดนะฮะ ปีกซ้อนไปเลยก็ได้นะครับ ใครปีกเวล2กดแม่งซ้อนกับลูกแก้วไปเลยนะกันพลาดนะครับ ส่วนถ้าใครเล่น Warrior ผมว่ากด buff ฟ้าก็คือจบทุกปัญหานะครับ ส่วนอาชีพอื่นก็ไปหาวิธีกันเอาเองนะ ว่าจะรอดจากการ suppression วินาทีที่ 27 ได้อย่างไรนะครับ สรุปแล้วนะครับของผมนะฮะ มันทำได้ดีที่สุดก็ประมาณนี้นะครับ ผมพยายามลองหลายวิธีแล้วนะครับ แต่ของผมณตอนนี้นะฮะดีที่สุดได้เท่านี้ ของสวมใส่ย้ำอีกทีนะครับ ดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีเพิ่มเติมจากในคลิปก็คือนะครับแหวนนะฮะในคลิปจะเป็นแหวนคิลเลียนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมยัดแหวน Tempus เข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่า damage มันขาดไปแหวนคิลเลียนนะฮะ ส่วนอื่นๆดูได้ในคลิปเลยนะครับ ก็ลองไปหาวิธีนะครับ ปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวละครตัวเองนะครับ อย่าดูแค่เลขแดงเลขฟ้าของผมนะครับ เพราะว่าเลขแดงผมจะมากกว่าปกตินะครับ มากกว่าของสวมใส่นะฮะ ของสวมใส่จริงๆผมไม่ถึง แต่ว่าผมเล่นสาย DEX นะครับ ค่า attack rate ค่า accu นะครับ อะไรพวกนี้ต่างๆนะฮะ ที่เป็นค่าความแม่นยำหรือค่า max rate ค่าอะไร มันมีผลต่อเลขแดงนะครับ มันไม่ได้เกิดจากการและความแรงแบบล้วนๆนะฮะ มันเกิดจากความแม่นยำความอะไรพวกนั้นด้วยนะครับ ที่ไม่ได้แบบตีแล้วไม่ได้ออก damage เป็นความแรงอ่ะ เลขแดงมันก็อาจจะดูแบบ เอ้ยทำไมเลขแดงเหมือนเยอะจังของประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เลขฟ้าก็เหมือนกันนะครับ ผมเล่นสายหลบนะครับ ผมเล่นสายหลบนะ ค่า evasion ค่า defense rate มันเยอะนะครับ เลขฟ้ามันก็จะทะยานขึ้นมาเยอะ ซึ่งจริงๆ ถ้าเล่นสาย strength นะครับ หรือรีไปเป็นตัว war เนี่ย อย่างเมื่อก่อนผมเล่น war ใช่ไหม เลขฟ้ามันก็จะไม่ขนาดนี้ครับ ถ้าของใส่ประมาณตัว FB นะฮะ ดูแดงกับฟ้าอย่างเดียวไม่พอนะครับ ผมว่ามันต้องไปลองลงดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ คือมันเริ่มจากการคาใจใน stream เมื่อคืนนะฮะ ผมไปซัดมันมาแล้วเสือก ไม่จบนะฮะ เพราะว่าตีบอสไม่ตาย damage มันขาด แต่เมื่อคืนเนี่ยคือไม่มีแหวน Tempus นะครับ damage มันก็ขาดแล้วก็เล่นพลาดนิดนึงด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาล้างแค้นให้สาแก่ใจอีช้อยหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปที่อันนี้ละกัน ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ หรือเจอผมในเกมก็ซิปบอก ถ้าซิปไม่ตอบก็เมลแม่งไปเลยนะครับ เพราะว่าบางทีผมไม่ได้อยู่จอหรืออาจจะเป็นคนอื่นเล่นนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะสวัสดีครับ